สวัสดีค่ะมาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คลิปนี้ค่ะโศภิตาจะพาท่านผู้ชมมาตัดเตยกันค่ะ เราไม่ได้มาตัดเตยไปทำขนมหวานนะคะ แต่เราจะมาตัดเตยเพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนเป็นการขยายพันธุ์เตยหอมด่างต้นนี้กันค่ะ เนื่องจากว่าอ่าต้นของเขานะคะมีราก โผล่ออกมาด้านข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะรากของเขาแล้วเขาก็ยังมีหน่อนะคะ อยู่ตรงโคนนะคะ รอบๆลำต้นเขามีหน่อสองหน่อนะคะ ส่วนของยอดที่เราตัดค่ะเขาก็มีรากแบบนี้นะคะ เราจะไปเพิ่มจำนวนเตยนะคะสำหรับการเพิ่มจำนวนเตยค่ะ มีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการตัดในส่วนของยอดไปชำหรือจะตัดยอดที่ไม่มีรากไปแช่น้ำน้องก็ไม่ตายนะคะ น้องเลี้ยงง่ายดูแลง่ายขยายพันธุ์ง่าย และก็อีกวิธีหนึ่งก็เป็นการแยกหน่อของเขาที่อยู่ข้างลำต้นไปปลูกนะคะ ในส่วนของวัสดุปลูกค่ะโศภิตาก็จะใช้เป็นวัสดุปลูกที่เราใช้ปลูกอโกนิมานะคะ เขาใช้ได้ค่ะ ก็จะมีมะพร้าวสับแล้วก็ใบก้ามปูที่โศภิตาผสมไว้นะคะ ไว้ปลูกอโกค่ะโศภิตาก็จะนำมาปลูกเตยหอมในครั้งนี้นะคะ เราได้กระถางมาแล้วค่ะ เป็นกระถางทรงตื้นนะคะ เป็นกระถางอ่าง หรือจะเรียกว่ากำมังก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวัดก่อนนะคะ เราเติมวัสดุปลูกลงไปรองก้นกระถางหน่อยค่ะ แล้วเราจะมาดึงเอาใบเตยที่อยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่าเขามีระบบรากค่ะ ระบบรากน้องนะคะโผล่ออกมาด้านกาบใบนะคะ เราก็จะมาดึงใบออกก่อนค่ะอ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาเติมวัสดุปลูกให้เต็มกระถางนะคะ เพื่อให้ต้นเตยของเราค่ะ ได้อ่าแตกระบบรากออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะก็จะกบ ให้ลึกพอสมควรนะคะ เพราะเตยเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะคะ เราเติมวัสดุปลูกให้อ่าเต็มให้รอบๆนะคะ ในส่วนไหน ที่ไม่เต็มก็เติมให้เต็มค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้มือกดเบาๆนะคะ กดเบาๆรอบๆต้นเตยของเรานะคะ ปลูกเตยปลูกไม่ยากค่ะ ในส่วนของปุ๋ยนะคะโศภิตาจะยังไม่ใส่ปุ๋ยค่ะ เราจะไปใส่ปุ๋ยอีกทีก็รอระบบรากน้องเดิน หรืออาจจะใส่หลังจากนั้นหลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยหนึ่งอาทิตย์ค่ะ พอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะนำเตยมาตั้งวางโดยการใช้ จานรองหรือเป็นถาดก็ได้เพื่อรองรับน้ำเวลาเราลดน้ำลงไปนะคะอ่าน้ำเขาก็จะขังอยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นการร่อรากของน้องเตยให้เขาออกรากไวๆนั่นเองและนี่ก็เป็นการขยายพันธุ์เตยหอมด่างค่ะ